ผมนั่งเฝ้าวิทยุไม่ยอมห่าง ต่อมาคนอื่นเริ่มสับประงก เวลาผ่านพ้นไปเรื่อยๆยิ่งดึก อากาศหนาวเริ่มลุกล้ำเข้ามาในสอย ผมกระชับเสื้อหนาวให้แนบตัว มองไปยังขไหนฟุบหน้าอยู่กับท่อนแขน ทาบโต๊ะไหวไม่รู้ว่าหลับหรือเปล่า แต่ดูเสียงหายใจสม่ำเสมอ นึกเห็นใจเพื่อนที่ต้องพลัดพรากจากลูกเมียมาลำบากลำบน มาลงปากเซ คิดว่าจะได้พักหลอน แต่กลับมาเจอสถานการณ์และบรรยากาศที่หลอนชาหนักกว่าเดิม คิดถึงตัวเองและครอบครัว จนป่านนี้แล้ว ยังไม่มีใครรู้ว่า ผมละเหตุมาอยู่นอกผืนแผ่นดินเกิด มาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเอาชีวิตเป็นเดิมพันสู้รบจับศึกในสงครามอีกประเทศหนึ่ง ทุกคนยังหลงเข้าใจผิดคิดว่าผมทำงานอยู่ในแคมป์ของอเมริกันในภาคอีสาน ผมจะบอกความจริงจากพวกเขาได้ยังไงว่าผมมาทำงานซึ่งไม่ผิดกับเอาชีวิตมาแขวนอยู่บนเส้นด้ายเปื่อยๆ จะอธิบายให้ลูกเมียเข้าใจได้ยังไงว่า แท้จริงการมาครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในสมรภูมิแห่งนี้ ไม่ใช่เพื่อเงิน แต่มันเป็นสำนึกและความตระหนักถึงภยันอันตรายที่กำลังทอดเงาเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยเข้าไปทุกที ทุกคนพากันวางเฉย ไม่ยอมรับรู้ อนาคตข้างหน้าจะเป็นเช่นไร อะไรจะเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยหากกำลังกองกำลังต่างชาติ สามารถยาตราเข้ามายึดครองพื้นที่ภาคอีสานและประเทศไทยเอาไว้ได้ อะไรจะเกิดขึ้นกับลูกหลานของเรา นโยบายส่งนักรบอาสาสมัครเสือพรานเข้ารบกับกองทัพรัฐบาลลาว คือการหยุดยั้ง และบั่นทอนไม่ให้กองกำลังต่างชาติมีโอกาสลุกล้ำเกินเข้ามาในราชอาณาจักรเราได้ ชีวิตของนักรบเสือพรานที่พลีไหวในสมรภูมิต่างแดน คือการเสียสละเพื่อชาติพลี แต่กลับกลายเป็นวีรกรรมนิรนามซึ่งไม่มีใครกล่าวถึงแม้แต่ครึ่งคำเสียด้วยซ้ำไป คิดอะไรต่ออะไรไปตามเรื่อง ทันใดนั้นก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงระเบิดกึกก้องจนแก้วหูลั่นเปลี้ย ท่ามกลางความเงียบสงัดของรัตติกาล เสียงที่ดังคล้ายกับเสียงบังกะโลตอร์ปิโด ดังสนั่นหวั่นไหวด้านหน้าแนวริมถนน ตามติดมาด้วยเสียงระเบิดของอาวุธนานาชนิด รวมทั้งเสียงปืนเล็ก เอ็ม สิบหก ของเราและอาก้าของฝ่ายตรงกันข้ามดังระงมอยู่รอบฐาน ทุกคนในสอยตื่นหมด ผมผุดลุกขึ้นลุกไปหาพนักงานสื่อสารของตานี พร้อมยกนาฬิกาขึ้นดู อีกสิบนาทีจะเที่ยงคืน ข้าศึกโจมตีที่จุดเดิมด้านตะวันออกเฉียงใต้ครับ เขาหยุดเงียบอยู่ชั่วอึดใจ ก่อนจะรายงานต่อไปว่า พี่แฟก มีรายงานว่าทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็โดนด้วย เท่ากับตอนนี้เจอสองด้านเลยครับ ผมกลับมาที่วิทยุของตัวเอง กดคีย์เรียกหาสโตนวอล มีเสียงตอบรับจากลิงเกอร์ทันที ข้าศึกไม่ทราบจำนวน กำลังเข้าโจมตีฐานเรารุนแรง ขอรับการสนับสนุนทางอากาศด่วน โลเจอร์ จะส่งสปุกกี้ไปให้เดี๋ยวนี้ เครื่องขึ้นแล้วจะแจ้งให้ทราบ ถึงตอนนี้ดูเหมือนเสียงปืนเสียงระเบิดดังระงมสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่ว ครั้งนี้หนักมากเสมือนว่าข้าศึกตั้งใจจะโหมกระหน่ำถล่มเราให้แหลกเป็นจุน ผมฟังเสียงอาวุธนานาชนิดที่อื้ออึงคะนึงอยู่ข้างนอก แล้วบ่งบอกถึงสถานการณ์เข้าขั้นหนักมาก มากขึ้นเรื่อยๆ เสยุทธนินซึ่งลุกจากเตียงสนามด้านในสุดเข้ามายืนใกล้ๆดูท่าทางกระสับกระส่าย แม้ท่านจะได้ยินผมติดต่อกับสโตนวอลขอเครื่องบินมาสนับสนุนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังออกอาการหลอนลุ่มอย่างสังเกตเห็นได้ชัด จากสายตาที่มองมาเหมือนกับถามว่าเมื่อไหร่เครื่องจะมา ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าสอยแห่งนี้มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยสูง ประกอบกับมีกอไผ่ใหญ่มหึมากางกั้นเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง สามารถปกป้องลูกยาวข้าศึกได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะที่มาจากทิศทางตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ แต่กระนั้นก็เถอะ มีหลายครั้งที่เราทุกคนในสอย ได้ยินเสียงกล่าวใหญ่ของสะเก็ดระเบิดล่วงหล่นลงมาตกบนแผ่นสังกะสีที่ปูทับกันหนามเหนือลูกลัง ที่บดอัดหนาถมทับอยู่บนท่อนซุงเป็นหลังคาบังเกอร์ของศูนย์หน่วยการยิงที่เราหลบภัยอยู่ สปาร์คปลั๊กจากสโตนวอล สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยังคงยันอยู่ แต่ดูเหมือนว่างวดนี้มันจะเอาจริง ลูกยาวมันลงหนาแน่นมาก โอเคโดสปาร์คปลั๊ก ตอนนี้เครื่องสปุกกี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดกำลัง take off ไปหาอยู่แล้ว คงจะถึงภายในไม่กี่นาที ผมกล่าวขอบใจ และลุกขึ้นยืนกระชับเวฟเกียร์ให้เข้าที่ พร้อมกับขอให้ขนาฟซึ่งตอนนี้นั่งตาใสอยู่ริมทางออกหิ้ววิทยุออกไปข้างนอก มีจ่าเนสวมหมวกเหล็กถือ เอ็ม สิบหก เดินตามออกมาคอยช่วยคุ้มกันข้างนอก สเปเตอร์ยังคงบินคุมเชิงเล่นซ่อนหาอยู่กับรถถังของข้าศึก แต่ไม่ได้ยินเสียงข่าวหายนานแล้ว พอโผล่หน้าออกไปก็เห็น อาร์ พี จี สอง สาม ลูก วิ่งเป็นสายเขียวปัดจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ผ่านลงไประเบิดทางด้านทิศตะวันตก พร้อมลูกคอที่ระเบิดลงกลางลานสนั่นหวั่นไหวอีกหลายนัด แม้จะอยู่ห่างจากพวกเรา แต่เราทั้งสามคนก็พากันหมอบหลบอยู่ที่ริมผนังเตี้ยๆซึ่งส่วนหนึ่งเป็นของหลังคาสอย เสียงเรียกชื่อผมดังลั่นมาจากสปุกกี้หนึ่งหนึ่งเจ็ด แจ้งมาว่ากำลังบ่ายหน้ามาหา กรุณาบอกตำแหน่งที่อยู่ให้ด้วย ผมบอกขนายให้เข้าไปเอาหนังสือพิมพ์นำมาม้วนพันเข้าสต็อปไลท์ ใช้แสดงตำแหน่งแจ้งที่ตั้งให้เครื่องบินทราบ เมื่อได้มาแล้วก็จะแจงม้วนเป็นรูปกลวยใส่สต็อปไลท์หันปากกลวยไปทางทิศทางที่เครื่องบินกำลังบินมา แสงไฟเจิดจ้ากระพริบอยู่ในกลวยกระดาษป้องกันไม่ให้ข้าศึกสังเกตการเห็น ขณะเพื่อนเราสามารถแสดงตำแหน่งที่อยู่เราได้อย่างราบรื่น หลังจากหนึ่งหนึ่งเจ็ดทราบตำบลที่อยู่ของเราแล้ว ผมจึงอธิบายให้ทราบถึงที่ตั้งของข้าศึก ซึ่งอยู่ทางด้านทิศทางใต้และทางตะวันออก เสียงเครื่องบินดังกระหึ่มบนฝา ทำให้ข้าศึกชะลอการยิง และก็หยุดไปในที่สุด สปุกกี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดเริ่มใช้อาวุธปืนหกลำกล้องหมุนบังคับด้วยไฟฟ้า และดมยิงไปตามจุดต่างๆที่คาดว่าข้าศึกซ่อนอยู่เสียงดังปื้ดๆเป็นสายสีแดงพุ่งโปรนมาจากฟากฝาบอกดูสวยงาม ส่วนข้าศึก ตอนนี้นิ่งสนิทเงียบเหมือนไม่มีใครอยู่ คงหลบซ่อนตัวอยู่ในที่อับกระสุน ซึ่งคงจัดเตรียมไว้แล้ว ผมสลับให้เพื่อนขนายควบคุมการยิงบ้าง ก่อนที่ผมจะลงไปเช็คสถานะกับคณะหัวหน้าข้างในผบ.ตานียืนยันว่าถ้าเครื่องบินมาสนับสนุนให้เราแบบนี้ คงไม่มีปัญหา สามารถยันไว้ได้ทั้งคืน แต่เมื่อผมออกมาข้างนอกอีกครั้ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดกำลังบอกลาเพื่อไป reload ammo หรือเติมกระสุนที่กำลังจะหมด โดยสัญญาว่าจะรีบกลับมายิงคุ้มกันให้เรานอนหลับสบายกันต่อไป ทันทีที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดบินลับหายไป ข้าศึกซึ่งเชื่อว่าหลบอยู่ในที่กำบังมั่นคงแข็งแรง และอดทนนิ่งเงียบตลอดชั่วโมงกว่าเริ่มเปิดฉากใช้อาวุธนานาชนิด ยิงถล่มฐานตานีอย่างหนักอีกครั้ง ก่อนจะลุกคืบเข้ามาประชิดเกาะติดฐาน ก่อนจะถล่มหนักด้วยอาก้าและ อาร์ พี จี เข้ามาจนโงหัวไม่ขึ้น เราทั้งสามคนลนลานกลับเข้าไปในสอย ผมรายงานสถานการณ์ให้ลิงเกอร์หรือสโตนวอลได้รับทราบ เพื่อเร่งให้ส่งสปุกกี้กลับมาบริการเราต่อไปไวๆช่วงนี้เองที่ทหารวัยกลางคนรูปร่างสันทัดหน้าตาตื่นวิ่งเข้ามาในสอยผ่านพวกเราไปข้างใน จ่าเนกระซิบบอกเราว่าเป็นผบ.หมวดระหว่างป้องกันของตานีเข้ามารายงานสถานการณ์ให้ผบ.ตานีและเสยุทธนินรับทราบ เราได้ยินเสียงพูดคุยแว่วๆเป็นเชิงว่า หนักมากครับหนักมากจริงๆ แต่เสยุทธนินคงจะให้กำลังใจ และสั่งว่าต้องยันไว้ให้ได้ผบ.หมวดผู้นั้นรับปาก แต่ไม่เต็มเสียงเท่าไหร่ ก่อนจะหันมามองไปรอบๆคล้ายจะขอความเห็นใจจากนายทหารคนอื่นๆที่ยืนรายรอบอยู่ในสอยก่อนจะค่อยๆเลี่ยงออกไป ไอ้ห่านี่มันใจปลาซิว ไม่ยอมสู้ มันจะชวนให้หนีท่าเดียว เป็นเสียงของนายทหารคนหนึ่งพูดเปรยออกมาดังๆให้เราได้ยินผบ.ตานีเดินเลขเข้ามาที่โต๊ะวางวิทยุของเราทั้งสอง ก่อนจะยิ้มให้แห้งๆเป็นไงแฟก เครื่องบินหายไปเลยนะ ครับ ทั้งปากเซมีอยู่ลำเดียวนี่กำลังไปโหลดกระสุนอยู่ เดี๋ยวก็คงมา ผมเร่งไปแล้ว อ้าว แล้วไอ้ที่กำลังบินอยู่ข้างหน้าที่หลักซาวเอ็ดหนีเราจะเรียกมาบ้างไม่ได้หรือ มันเป็นคำถามจากนายทหารอีกคนซึ่งยืนอยู่ข้างหลัง เขากำลังยิงรถถังอยู่ครับ ถ้าไม่คุมด้านโน้นไว้ เดี๋ยวรถถังมันบุกเข้ามาได้ก็จะเละกันไปหมด ผมตอบไปตามเรื่องสปุกกี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดกลับมาอีกครั้ง มันเหมือนกับเปิดเทปเหมือนเดิม ข้าศึกที่เรารู้กันภายหลังว่าเป็นฐานเวียดนามเหนือซึ่งเกณฑ์ศึกมาจากกองพันที่สามของกรมที่เก้า พร้อมกับกองร้อยแซปเปอร์ที่กำลังซุ่มเฝ้ารอจังหวะอยู่ กำลังถล่มเราอย่างดุเดือดเมามัน ต่างพากันยุติกิจกรรมล้างผลาญชีวิตพวกเราทันทีเมื่อมีเสียงสปุกกี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดแว่วมาแต่ไกล เราพากันออกไปข้างนอกอีกครั้งเพื่อดูแลควบคุมการยิงเสมือนเป็นการพักยกให้กับกำลังพลของเราทั้งของตานีและหกหนึ่งสี่ซึ่งเป็นกองร้อยที่หนึ่ง การยิงรอบนี้ผมมอบให้เป็นหน้าที่ของคไนฟ์ ส่วนตัวผมคอยเสริมอยู่รอบนอก อย่างไรก็ตาม ประมาณตีสามเศษ หนึ่งหนึ่งเจ็ดต้องกลับไปรีโหลดกระสุนกันอีกครั้ง และยังไม่ทันสิ้นเสียงเครื่องบินที่กำลังบินกลับ ข้าศึกเปิดฉากลุกรบอย่างหนักอีกครั้ง คราวนี้ทุ่มกำลังจำนวนมากเข้าโจมตีฐานของเราอย่างดุเดือด ดูเหมือนว่าจะมีความมุ่งมั่นสูงที่จะตีฐานเราให้แตกให้จงได้ จึงหนุนเนื่องสรรพกำลังทั้งหมดเข้ากระหน่ำอย่างไร้ความปราณีด้วยอาวุธนานาชนิด รวมทั้ง ดี เค แปดสิบสอง ผบ.หมวดระหว่างป้องกันคนเดิมวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในสอยอีกสองรอบ รายงานว่าสถานการณ์หนักมาก หนักจริงๆ คงเอาไว้ไม่อยู่ แต่ก็โดนเสตะเพิดเสียงลั่น แล้วเองถิงหน้าแนวมาบ่อยๆแบบนี้ แล้วใครคอยดูแลกันล่ะ ไปรีบกลับไปผบ.หมวดรับปาก แล้วเหม็มปากแน่น ก่อนจะค่อยๆหันหลังกลับ ค่อยๆก้าวเดิบๆมุดออกจากสอย หายลับไปไม่กลับเข้ามาอีกเลย ผมและขนฟในฐานะแฟกและพลเรือน ไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก นอกจากเฝ้ารอคอยหนึ่งหนึ่งเจ็ดกลับมา ถึงจะทราบดีว่าข้าศึกเอาจริงโหมยิงถล่มใส่เราด้วยอาวุธนานาชนิด ทั้งหนักเบาอย่างเมามันและต่อเนื่อง เสียงดังอึงอนตลอดแนวเหมือนไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายเราตั้งตัวกันได้เลย ผมพยายามวิทยุเร่งสโตนวอลให้ส่งสปุกกี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดกลับมาด่วน กำลังโดนข้าศึกจวกหนักมาก การเติมกระสุนครั้งนี้ดูเหมือนจะหายไปนานผิดปกติ และต่อมาในที่สุด จึงทราบข่าวหลายจากลิงเกอร์ว่า ระบบการยิงของปืนขัดข้อง กำลังซ่อมกันอยู่ เสร็จเมื่อไหร่จะส่งมาให้ทันที เวลาประมาณ สามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ขณะที่นั่งรอหลุนอยู่รอบโต๊ะยุทธการรอคอยการกลับมาของหนึ่งหนึ่งเจ็ดกันอยู่นั้น เสียงต่อสู้จากด้านนอกดูเหมือนจะทุเลาเบาบางลง ทำให้เราทุกคนในสอยเริ่มเบาใจ รวมทั้งไม่เห็นหน้าผบ.หมวดคนเดิม วิ่งเข้าออกรายงานสถานการณ์อีก คาดว่ามันจะดีขึ้นแล้ว ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเรียกชื่อผมจากวิทยุ ผมจำได้เป็นเสียงของเคาน์เตอร์ เพื่อนแฟกประจำอยู่ฐานยิงแอโร่ถอยไปทางปากเซประมาณสี่คลิก เมื่อผมตอบรับ เคาน์เตอร์พูดสั้นๆว่า โอเค spark plug ไปโล คำพูดของเคาน์เตอร์หมายความว่าให้ผมบิดปุ่มคลื่นไปต่ำสุดเพื่อหนีเครือข่ายที่ใช้กันอยู่ มีไว้ใช้สำหรับสนทนาเฉพาะบุคคล และเสียงที่ได้ยินจากเคาน์เตอร์ ทำให้ผมชาวูบไปหมดทั้งไขสันหลัง โอเค spark plug ยังอยู่ที่เดิม สบายกันดีหรือยังไง เพราะตอนนี้ทหารจากตานีมารวมอยู่ที่แอร์โลกันเต็มไปหมดแล้ว โอเค ทุกคนสบายดี ไม่มีปัญหา ผมกลั้นใจตอบออกไป ก่อนจะถึงวิทยุวิ่งพรวดพราดออกไปดูเหตุการณ์ข้างนอก โดยมีจ่าเสน่ห์ตามหลังออกไปติดๆชิบหายเลยไหมล่ะ เมื่อพ้นประตูบังเกอร์ออกไปผมก็ต้องขนลุกซู่ไปทั่วทักษะพางกาย เมื่อภาพที่เห็นข้างหน้าคือไฟกองมหึมากำลังพวยพุ่งลุกโชน มันมาจากเชื้อเพลิงที่เป็นลังกระสุนและส่วนบรรจุที่ใช้ขับเคลื่อนกระสุนปืนใหญ่ทั้งสี่กระบอก ขณะนี้สรรพสิ่งดังกล่าวทั้งหมดถูกนำเอามากองสุมไว้อยู่กลางฐานทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือห่างจากบังเกอร์สอยที่เราอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตร จากแสงสว่างของเพลิงกองหนีสาดกระจายไปทั่วบริเวณ ทำให้ผมกระจาเสน่ห์สามารถมองเห็นนักรบเวียดนามเหนือ ซึ่งเป็นหน่วย sapper กำลังวิ่งกันพล่านส่งเสียงเจียวจ้าวสับสนอลหม่าน กลาดอาก้าและขว้างระเบิดใส่ไปยังจุดที่สงสัยว่าจะมีทหารไทยหลบซ่อนอยู่ เปลวไฟที่แตกปะทุเสียงดังเปรี้ยๆสาดลูกไฟกระเด็นออกมานอกกองเพลิงไม่ขาดสาย ตลอดจนแสงเพลิงลุกไหม้โชนส่งสว่างไปวงกว้าง ตัดกับภาพนักรบเวียดนามเหนือที่วิ่งกันอยู่ในฐานเป็นเงาวูบวาบเต็มไปหมด ไม่ผิดรูปเงาของปีศาจแต่อย่างใด ฐานเราแตกเสียแล้ว ทหารเราหนีตายหรือตายก็ยังไม่รู้ เห็นแต่ข้าศึกวิ่งผ่านกันเต็มไปหมด มิน่าล่ะ พอมาหมดระหว่างป้องกันที่เที่ยวไหลเที่ยวคือวิ่งเข้าออกอยู่ถึงได้หายไป ตอนนี้เท่ากับทั้งฐานคงเหลือพวกเราติดอยู่ในสอยเพียงสิบกว่าคน ผมค่อยๆเดินกลับเข้าสอยด้วยอาการเงียบสงบได้อย่างประหลาด ทิ้งจาเนไว้คุมเชิงอยู่ข้างนอกคนเดียว ท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่จ้องมองมา ทุกคนได้ยินเสียงและรับทราบจากเหตุการณ์สปีกเกอร์เล็กๆที่อยู่ข้างๆปิ๊กเจ็ดสิบเจ็ดประจำตัวของผม เสียงของเคาน์เตอร์ช่วงที่กล่าวออกมาเป็นภาษาไทยนั้น คนที่อยู่ใกล้ๆต้องได้ยินกันเต็มบ้องหู หลายคนขวาปืนประจำกายออกไปสมทบกระจาเน นาทีนี้ สถานการณ์ของทุกคน ซึ่งรวมตัวกันอยู่ในสอย ถือว่าเลวไหลถึงสุดขีด เมื่อเสือพรานทั้งหมดที่ตั้งแนวรับข้าศึกกลายเป็นเสือเผ่น แตกพ่ายหนีหายกันไปหมด เท่ากับทิ้งพวกเราให้อยู่เพียงโดดเดี่ยวไว้ให้อยู่ในกำมือของข้าศึก ซึ่งตอนนี้มันยังตรวจการมาไม่ถึง แต่ไอเรื่องที่จะหลุดลอดพ้นจากสายตาของข้าศึกนั้น ไม่มีแน่ จะช้าหรือเร็วเท่านั้น จบตอนที่สิบสองแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ